อาดใส่ไงพี่น้องอาด
ไป นะ
เอาตัวที่สองครับ
ตัวได้ก็ใช้รถ
โอ้คู่นึงหมดตัวนี้
นี่ละ
รุ่นนี้ เด็กเบสบอยู่เลยรุ่นนี้
อย่างเดียวเด้อนี่
กราบสวัสดีพี่น้องกวางไปนะครับมื้อนี้บ่าวนุ ผ้าพีผ้าน้องมา เบิ่งบ้านนางแว้งโจมป่าครับอยู่หนองส่วนร่วมนะครับ หนองแว้งครับ เพิ่นเอาเอาแงงมาโจมพักก่อนนะเอาป่านะครับ ไปเฮ็ด ไปเฮ็ดเอาง่ายๆไปเฮ็ดนักกินเฮ็ดสงกรานต์ครับวันที่สิบสาม รถดำดำหัวผู้เฒ่าครับ น้องที่จะลงนะพี่น้อง โจมพักปอด โอ้ยมางูตกใจเบิดหาแต่แนวนางพุ่น เอาพี่น้องอันดับแรกเปิดทาง มันเต้เปิดทางก่อน
กูมันอยู่ซื้อเจ้า
เอาอันนี้ออกวางออกก่อนครับพี่น้อง
มาไม่รีดรีดรีด อืม
โอ้เห็นหมกม่วงส้มแค้ว
ผสมละ แซ่บ
หมกม่วงน้ำกันนะครับ
สมแก้ว แซ่บเลิกว่าแม่
เลียนผู้เหลือฮอดตีนวัดพุ่น
อืม จักบาทกัน ม่วงหน่อยเด้อ
สิมายังหยามปฏิว่าเดี๋ยวลงน้ำเพิ่นก่อน
ส้มมั้
อ้าว
มาเพิ่นเอาด่างไปกัดผมมา
ไป
ไปพุ่นไปนาเรื่อยๆแล้วกันเฮามานี่ บ่ว่ามันมา
มันยำผู้เดียวกวกกวกปันบักน้อง
ฟาดไปซื่อ พูดนี้อยาก
มันบ่รับหูรับตาเลย
ใหญ่เอานี่ใหญ่ จานโกโก้เนาะว่าสิกินบ่เบิด
เอ้ย
แนวหกเบิด
เออเออเอามาหันละ
สมครับ
ยำคั่วคั่วก็หันหน่วยหนึงนี่น่ะกินได้ดอก
เอาพี่น้อง
เดี๋ยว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  เดี๋ยวดึงมองนี่ออกสักกันเดี๋ยวเอา
เอาเห็ดปองนะครับ
เอาเอียง
ปองเอาแยงลง
เครื่องรถ
นะครับเอาทุยนะพ่อนแล้วก็ปลาหนองเกี่ยวเอาด่างกระทางนี้นะครับ ฟังทางผลจิจิจมมาทางผลก่อน ปลาจะเห็นบรรลวงมาทางพี่ครับ
จอบตัวนี้เนี่ยไปเรื่อง
เอาทางนี้เอาครับ ปลาน้องครับนพรก็ กัดด่างแล้วครับ เดี๋ยวไปเบิ่งฟังทางแยงครับ หลังจากที่กัดด่างแล้วนะครับก็ เอาพักปอดน้ำฟังออกแล้วครับจะได้ง่ายต่อเวลาเขาเอาแพร่ลงนะครับ เอาทุยนพรปลาน้องให้จบเร่งมือครับ
ปาดเครื่องรถมันเสียเข้าดอก หมาตัวนี้ ไปเนี่ยไปไปไปเนี่ย
อยู่ในหันบ่เห็นเลย
มันแปดคูณแปดบ่ในห้อยเอาข้างหน้า
เอาแม่ ไง คือ ว่าท่านหนาว
เป็นรุ่นเป็นรุ่นนะพี่น้อง
บินไปเลย
แพ้แรกครับแพ้แรก
จะบ่ตื่น
ไปใส่ละไปน้ำ
มาน้ำ เออเหยียบไว้เหยียบไว้
อยู่มาเตอฟังเลย
เอาครับ เอาขึ้นทั้งสองฝั่งนะครับสุดแล้วครับล้อมไปแล้ว ต่อไปก็ยีเอายับมาฟังทางนี้นะครับแล้วก็ดึงพักปอดออกครับ
กลับขึ้นมาบ้าน
มาหาผู้ซอยไปยัง
ก็ลากเขามาฟังก็จะดึงพักปอดขึ้นนะครับ
เจ้าเด้อ
ดึงพักปอดมาลุ้นน้ำกันครับพี่น้องว่า สิได้ปลาลายบ่ครับ
เอาเลยได้ใจเด้อสองร้อยเด้อ ให้ทั้งเย็นทั้งป่ากัน
ไงเต้โชว์กันเลย โอ้แม่ปลาสลิดพี่น้อง
พี่ปลาสลิด
ยางใหญ่เลยครับ
ไม่มาไม่มาตีเยอะนั่น
เอาพี่น้องได้
เอาเถอะแม่ อ้วนอ้วนของเพิ่นเดี๋ยวของเกียรติ
เครื่องหนึ่งแล้วเหลือน้อยหนึ่งครับ มาลุ้นน้ำกันครับว่าปลาสิหลายบ่ครับ
อยู่ในน้ำ
ไปไป ไป
หลายแนว
ดึงตึงตึงแล้วก็แยงให้จมจม
ถึงแล้วถึงแล้ว
ไปไปไป
โอ้มีหอดเย็นบัดนี้
คอใหญ่บ่คอใหญ่
บ่บ่เย็นนั่นไหม
โอ้เบิ่งแม่ปลาสลิด
เย็นมีเจ็ดบ่กินเด้
โอ้ตัวใหญ่ๆนี่ยังเจ็บตัวหลังป้อม
โอ้ยแนวยานเนาะ โอ้หลายตัว แนวยานตัวนี้
จังบ่ได้แยกยาก
จับไปสองคน
เดี๋ยวประคองเอาไปดึงให้บุตร
ประคอมา
เอ้ย
ไปคนนี้ไปครั้งเลยเขาสิตายไม่แต่กลัวนี่เป็นอย่าง
นี่แล้วของแซ่บเกิน
ใส่งามนะปลาสลิดครับ
โอ้ย
โอ้ตัวใหญ่ครับ
ปลาปลา
โอ้ฝ่ามือหนึ่ง
ปลามีมุ่นคือบ่จับมันเนี่ยปลา นี่
ปลาสลิดฝ่ามือหนึ่ง
นี่ นี่นี่มีมุ่นคือบ่จับมันเนี่ยนี่
เฮ้ยก็ต้องใหญ่นะว่าให้เต็มท้องว่างๆเลย
โอ้ ปลาดิทั่วอีหยัง
ยันไงยันไงครับยันไง
ให้เต็มท้องเลยเนาะบาง
อีหยังคือโอ้คือ
งูปลางูปลา
จนอิ่มแต่นี่มันเป็นคอ
มันละมองรถ ไหล
หาเด้อ
หลายหักงูก็ได้ ยันไปสักไปทางได้
บ่แล้วมีแต่มีแต่เย็นเขียว
นี่ก็ไหลไหลหน่อย
เฮ้ยบ่
ปลาน้องเศร้าเขียดอย่างเดียว
น่าเฮียงตัวบักเยง
โอ้นะ
ได้เบิดแล้ว
จะไปยึดจะไปนี่ก็ไหลอีกไหล
โอ้บ่เด้อไหลนั่น ไหลเย็น
พี่น้องอื้อเมืองปลาสลิดนะครับ
นั่นนั่น
เครื่องสอบเลยครับโอ้ย
ตัวนึงเอียนเออเอียนสองตัวตัว ต้มส้ม
เดี๋ยวมารุ่นบาทที่สองนะพี่น้องติดตามต่อไปครับ เอาพี่น้องรอบที่สองครับหลังจากรอบแรกได้ ปลาสลิดไปเครื่องสอบเลยนะครับ ปลาควาก็ได้หลายนะครับ รอบที่สองให้มามาด้วยพี่น้อง
เหยียบเชือกไปพร้อมหมด คือย้อนขึ้นถึงหัวมา
เขาเขาไปว่าพูดลงยกคือรถ
เขามาเขามาควันเขามาทางนี้ดึงพวกกอดออก
ยกที่สองครับได้เครื่องนึงแล้วครับพี่น้อง โอ้ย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 สองตัวสองตัวสองตัว
เอาเอาเอานั่นคุบเอา
มันออกไปพุ่นบ่ได้
ไปแล้วบ่
ลงเลย
โอ้ย รุดแล้วโอ้ยยังวะ ไปแล้วตัวหนึงครับ โอ้ย เหลือตัวหนึ่งครับเหลือตัวหนึ่งโดดขึ้นไปแล้วจะคุบคุบได้เลยครับโอ้ยเสียดายดิ
เดียดเดียดเดียดแห้งไงเนี่ย
คอใหญ่คอใหญ่
คนคนโอ้หลาย
คอใหญ่พี่น้องคอใหญ่
หนึ่งสองสาม
เออ
ปลาปลาตัวไหนเนี่ย
คอเก่า
เอาอันแม่เดียดเดียด
งูไหม โอ้ปลาพี่น้อง
โอ้กระงูหลายเลยนี่
แขนแน่หน่อยครับเนี่ย
ไทยบ่เฮ้ย
สองตูเลยครับ โอ้ย
บ่แล้ว
ตะงูกับลายครับพี่น้อง
ค่าเราเลย
เอาแม่ใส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 ่สอบคอ
โอ้ยเอาเอาตัวนี้มึง ปาดเขาสามตัวพี่น้อง
สอบคอนั่น
นี่นี่
ตัววังหันได้เย็นครับ
ตั้งไอ้พ่นมิตรเอาเอียนชิม
สอบใส่คอ
เอาตัวที่สองครับ
จะได้ก็ใช้รอด
โอ้โหตัวนี้มันบ่มีแม่งอันนี้
ใส่งามครับเอาตัวที่สามครับตัวนี้ ปาด ถึกเบ็ดบอยู่ได้รุ่นนี่ ถึกเบ็ดบอยู่ได้รุ่นนี่
อย่างเดียวเด้อนี่แซมจบคอ
ปลาเก่าครับ ปลามันบ่กินเบ็ดจักเที่ยพี่น้อง มันปลาสลิดนะครับพี่น้อง ปลามือคนนี้
นี่นี่นี่
ปลาสลิด มันว่างูท่านงูท่านก็โอ้พี่น้อง อุดมสมบูรณ์ งูก็ โตใหญ่ครับพี่น้องโอ้ย ใหญ่ครับงูป่า
เดี๋ยวเดี๋ยว กรรมการขาขาหาขาไปใส่ ขาเต้น
โอ้คอกันหลายนะครับ
เขาเราไปขายของห้างหรือไม่จักแล้ว
ผู้นึงแบบว่าหรือมันตะกอนเอาไป
ดำ
โอ้เบิ่งไงพี่น้อง
ม่วงหุ่นบอกว่าท่าน เขาบอกว่าส่งบ่ครบว่าท่าน
เขาลักเอาไปขายของห้างไม่จักแล้ว
เครื่องสอบแล้วครับ
นี่นี่กำมากำมันนี่
โอ้เอียนใหญ่พี่น้องเอียนใหญ่พุ่น โอ้
สอบสอบมาคอยพี่พี่น้องน้อยพี่
ตื่นเบิดว่ามันงู โอ้
เอาจับมาจับ
ใส่ใหญ่พี่น้อง
ได้ละเอียน
เอียนมา
ใส่ใหญ่ใส่ใหญ่
ผู้ต้นก็ต้น
ไปไปหน่อย
ได้บักดำจับเอียนมาเลยมัน
รอบได้หลายฮักได้พี่น้อง
โอ้เอามาเทเลย
งูนี่เป็นลอยๆนะครับ
เบิดแล้วบ่เบิดแล้วบ่
โอ้มันงูเนี่ยพี่น้อง
โอ้หัวบาดเลย แพงเด้อ
โอ้เอียนอีกตัวหนึ่งครับครับโอ้ย
เมื่อทาง
งานฮะ
เมื่อทาง
ครับหลังนี่ งานฮะ
โอ้เอียนรอบนี้ได้ตัวใหญ่ครับ
หมอไปส่งลูกพี่
สามตัว
โอ้ย
ใส่ใส่อยู่บ่ครับ
เอาได้มั้งหันนี่ตัวนี้ ดึงดึงดึงไว้
อ่าพี่น้อง
ตึงไว้อยู่
รอบนี้ส่งใหญ่อยู่ดิ ส่งเอาใหญ่กว่าหมู่แต่ว่าป่าผมบ่าวนูไปเบิ่งทางมันน่าจะอยู่ดังแล้วครับอยู่ส้นดังมัน
ผู้ใดปลาออก
ป่าใหญ่อยู่มีบ่รับรอบนี้
มีความผิด
รอบที่สองหันหลายครับ
เอาก็กวาดขึ้นเลยนะเจ้าเขาแย่ง
คือกวาดอย่างเดียว
ครับยกสามนะพี่น้องยกสาม
ไม่เจ้าน่ะ
อันนี้ สองยกด้วยพี่น้องโอ้ปลาสลิด
เจ้านั่นมันจังแก้ได้
ไม่เอียนครับ
มันเจ็บอะไรไปทั้งหมด
ปลาสลิดหลายครับ เดี๋ยวเบิ่งยกที่สามครับ อันนี้ยกที่สามนะครับได้เครื่องนึงแล้วพี่น้องนะ จากบนเอาพวกกอดขึ้นไปนะครับ
ได้แล้วสอบได้ก็ได้
ปลาคอไม่ได้ใส่งามๆพี่น้อง ตัวใหญ่ครับ พอง่ายๆขันเพิ่นบ่ตึกเอ้ยขันเพิ่นบ่สูบปีนี้ ช่วงใส่เบ็ดแทงอยู่หลายแล้วพี่น้อง <laughs> พี่เติ้นมากินเบ็ดท่านละพี่น้อง เดี๋ยวทา เอ่อ ช่วง นำหน้าพี่น้อง มาใส่เบ็ดบ่าวนุ้ยใส่เบ็ดให้เบิ่งครับรอบก่อน กับครบครบมือหมานมือบ่หมานพี่น้องใส่เบ็ดรอบก่อน
ถ้าไม่ได้ของก็สุกลงเลยเลยเสียไรครับสุกลงมาแท่งรถ
สุดยอดครับ
อยู่ลงมารถมันนั่น
มันย่านเปียก
ยางมวนครับ
การพูดเสียไรว่าจะโดนประกล้าโดน
ไปนอนเมียตาถิ่มเนาะ
ทำดูนะ
สู้นี่แหละครับโอ้โหใส่ไงครับ คนใส่ไงใส่ไง
มันต่ำดู
หนึ่งโตครับหนึ่งโตรอบที่สาม ใส่ไงครับ เอาครับจะเบิดแล้วครับ
แต่ว่านี่
กำไว้ พี่พี่มาจับพี่ จับมาคนเดียวไม่
นี่ก่อน ดึงความกัน เอ้า เอ้าโอ้เงี้ยงขาดได้ดิ
ขาดบ่
เงี้ยงขาดไป
ขาดมองโตมันเหรอเตี้ย
ไปเลยบ่บ่บ่ขาดมองต่อเงี้ยงมันสีกมองต่อ
เอาเอาพี่พี่บ่มองเย็บมองเย็บ
พอบ่ลองใจ
พลิกมาพลิกมาโอ้พลิกมา
บ่ลองใจ
เงี้ยงสี
สีกมองต่อเขานี่
ปลาอ้วนนะพี่น้อง
จงไว้ จงไว้กินปลาอยู่นี่
คุณน่ะงู
โอ้ย
งูดังแหกันตัวใหญ่ครับ
มีแต่ตัวใหญ่ โอ้ยบ่เด้อกระตอง
โ
พ่อใส่สอบพ่อ
สอบบ่ดิ
อ้น้ำปลาหน่อย
คือสอบนึงหยุดสอบยังไง ฮะ โอ้สอบเย็นสอบเย็นเอามา
โอ้ย ครับปลาคอปลาคอครับ
ไปละบัน
ลูกพี่ลูกพี่เอาไปแน่ลูกพี่
ปลาคอเริ่มคอนไปทางทางเงี้ยทางทางด่างนะพี่น้อง ต้องฝ้าวเร่งมือนะครับ
หาเลยควัน
ทีมงานมันเร่งครับ
คุณเต้น้ำปลาหน่อย
เอาเอาแล้วเอาแล้วสร้างดำสร้างดำน้องนี้
โอ้บ่ไหวบ่ไหว
โอ้ปลาสลิดครับ
นี่ครับตัวใหญ่ๆเลยครับตัวใหญ่ๆพี่ๆครับ ปลาสลิดครับ ปลาสลิดตัวใหญ่ๆเลยครับ
รอบนี้ก็ได้หลายให้เขา
นี่ก็ใหญ่เย็นครับ
โอ้โห บ่ โอ้ยลูกพี่กันเลย บ่ยังวะ
เฮ้ย
พวก
ปลาสลิด
ยังวะ
ไปเลยยังไง
งานทางครับนี่ นี่คือพี่เปีย ไป
โอ้นะงู
เฮ้ย
โอ้
โอ้ยโอ้ยคือกูบ่นี่ก็ยกไปทาง บ้าเกิน บ้าเลยกูยังว่าอยู่กูทางใต้ทั้งนั้น
ตัวนึงพี่น้อง โอ้ยางไง
ง่ายไหม
โอ้ยตัวเด้อ
ยังเลย ตัวใต้
โอ้ โดดเข้าสอบเลยบ่ควาว
คนชิงแตกเบิดเลย มึงบ่ยานนี่เมียมึงยานงูนี่หวะ โอ้ยยานเด้อ
เอาครับ รอบสุดท้ายรอบที่หก รอบนี้ปลาคอ คาดว่าสีหลายนะครับ
ยานนี่เอเรียเลย
ปลามันต่ำดังนะพี่น้อง ไม่รู้ว่ามันจะตึกแหว่ามันลงแหของบ้านมันก็จะลงน้ำนะ โอ้ ทำดังทำดัง
หามึงเอ้ย
รุ่นครับรุ่นรอบสุดท้าย ฝาใหญ่ครับ รอบที่หกครับ รอบที่หก รอบสุดท้าย ได้เครื่องหนึ่งนะครับเอาพักผ่อนออกเครื่องหนึ่งแล้ว เดี๋ยวมาลุ้นน้ำกันครับ ว่า สิมานบ่ ครับ เอาขึ้นแล้วครับ หมดแล้วพี่น้อง กินดึบดึบดึบอยู่ ไม่รู้ว่าไปยัง
เย็บเย็บ
ไปมีน้ำมีน้ำ
โอ้
อ๋อฉันยึดน้ำเลย
อาดใส่ไงพี่น้อง อาด
ไปครับไปครับ
สองโล
โอ
เอาลงลง้
ย
พี่เอาพี่
ถอยไปทางหลังผมย่างไงมันหลุดทางหลัง
โอ้ ยแน่นอนอีหลีว่ะ
เอาไปไปไป ไปไป
โอ้ขวดนี้
ใช่นี่แหละ
โอ้หวาน
โอ้ย
มาบ้านสอบกันไหนเนี่ย ผมง่ายเลยผมรู้เลย
ปลาสลิดกองกัน
ฟังท่านเอาไว้ได้เลยทั้งน้ำ
สุดยอดสุดยอดครับ
ติดต่อกับบอกที่โลเท่าไหร่
ใช้ประคอตัวไหนตัวคอ
สกอร์สูงคุณผมที่อันอันอันว่า
สลิดนี่นี่
จะย่างไปง่ายไป
สลิดอยู่นี่นี่ ก็ ปลา
เอ้ยพี่ดอนซ่อนพี่น้องเอ้ยพุ่นนะ
ยางหลายพี่น้องโอ้ย
ซ่อน
พอได้
ซ่อนตัวปลา
ฟาด
ตัวปลาสลิด
บอกชื่อล่ะ คิดใจโท กิโลละบ้านไกลบ้านไกล
ใส่ตัว
มาลากเอากิโลละหกสิบบาท
เอ้า
ตัวทหารเราพ่อนพ่อนตกน้ำดิ
เฮียงมันนี่เฮียงหลังมันปวดแล้ว
อะไรเงี้ย ในจวบไปเคี่ยวหมองกันในจวบเอื้อนแล้วโอ้คอไปแล้ว
โอ้ไปแล้วไปแล้ว
โอ้ย
เอ
หยอกปลาไปเลย้
ยพุ่นน่ะพี่น้องเอ้ยเคยเห็นปลาสลิดใหญ่บ่พุ่นน่ะ
เอา เอาปลาเจตัวทวงด้วย
นี่นี่ปลาสลิด
ตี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 
นี่ปลาสลิดต้องยก
ใส่ใหญ่ครับ
ปลาสลิดสูงนี่
โอ้ยเต็มสอบอันเนี้ยปลาสลิดพี่น้องตัวใหญ่ๆซ้ำฝ่ามือโลละห้าสิบบาท สนใจมาเอาเด้อครับ สุดยอดสุดยอด เอาพี่น้อง หลังจากที่ลงป่าแล้วนะกี่ป่าพี่น้อง อันนี้ต้มเป็ดปลาไหลโอ้ย งนลงเป็นตู่เลยใบยัง แมงม่วงบ่
ปลาไปขังง่ายหรือปลามันสิตายเด้อ
ทางนี้กี้ครับ แล้วก็ ก้อยปลาสลิด
ตัวหัว
อุ้ย
ปกติเฮ็ดเป็นหัวเหยียบจังได๋ ใส่ใส่เครื่อง
มาพี่น้องหลังจากที่ลงป่าแล้วนะครับ กินข้าวน้ำกันนะพี่น้องบ้าน กินข้าวกินน้ำน้ำกันครับ ปลาเผาส้มตำ
มันสิมาบ่ได้แล้ว
ต้มเป็ดปลาไหล
มามามา คนนี้หน้าไม่ดีบัด
เอาพี่น้องกินข้าวปลาน้ำกันนะครับ
ไงพัดเรียบเขาขึ้น
โอ้ยเป็นตาแซ่บครับครับกินข้าวน้ำกันพี่น้อง
ดำไม่กินข้าวหรอก
ก้อยปลา
ไม่บ่ไปทั่ว
ต้มเย็นแล้วก็ มีปลาพี่น้อง ตำบักหุ่ง แก้วครับแซ่บครับ เป็นภาพบรรยากาศที่ สวยงามเลยครับพี่น้อง ตุ่มห่วมกันดีครับพี่น้องอะ แซ่บก็แซ่บแล้วพี่น้อง
ที่จะบอกไปน้องได้
ว่ายังสวย
เขาไปนั่งฟังเพลงกันนะพี่น้อง
น้อง
ต้มเอียนนะครับ ก้อยปลาสลิด กีปลาแก้วแซ่บๆครับ
ใจกาย เสียงคลื่นยังกระทบตายส่วนที่เดียวดาย ที่ชาย ขอทาน ล้นเล่ปณีจรแรงที่คนทุกทาง ร่างกายสุดโทรมเหี่ยวตัวดำกลานตัวสั่น
แบ่งลงล่าง
ออกพิษสุราเรือลัง เจ้าวันหนึ่ง มีคนยังมาตายเอาไปเอาไป
เขาต้องเลย
ว่าคอยให้เมียจักบาท ยิ่งคงก็ยิ่งกิน
กินก็ยิ่งเมาร่างกายก็ปวดร้าว
จนดังแตกดังแตน
อะไร
หลายอยู่หลายอยู่หลายอยู่
เดี๋ยวก็แม่เราอยู่
ลอยนอนตาย อยู่ที่ใต้อกอีหนู ไว้จะแล้ว เราวันหนึ่งมีคนพบศพ ผู้ซอยนอนตาย อยู่ที่ใต้อกอีหนู